สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายหากพูดถึงตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลแล้วแล้วก็ก็คงจะหนีไม่พ้นโกคูหรือไม่ก็เบจิต้าแต่ตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าจอมแย่งซีนที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลแล้วแล้วก็ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวละครอย่างหยำฉาอดีตตัวละครแสนรุ่งเรืองนะครับที่เคยเป็นเพื่อนพระเอกระดับแรกๆในตอนแรกนะครับเอาง่ายๆเลยนะพี่แกเนี่ยบารมีนะครับเทียบกับโกคูมาเลยในตอนแรกนะครับในปัจจุบันแล้วเนี่ยบารมีของพี่แกนะครับบทบาทแทบไม่มีแต่ถ้าพี่แกออกมาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็นะครับความฮานะครับและความแย่งซีนของพี่แกเนี่ยมาเป็น number one ตลอดเลยจนทำให้นะครับเกิดแก๊กเกิดมีมฮาฮาของหยำฉาเนี่ยปรากฏขึ้นอย่างเยอะแยะเลยนะครับในเรื่องดราก้อนบอลวันนี้เลยเนี่ยผมเลยมาจัดอันดับนะครับเป็นสิบอันดับฉากฮาฮานะครับหรือว่าฉากน่าอับอายเนี่ยของหยำฉาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจะมีฉากที่ทุกคนเนี่ยเคยเห็นหรือเปล่าหรือที่ทุกคนเนี่ยคิดบ้างหรือไม่นะครับคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเรานะครับไปรับชมกันเลยฝากกดติดตาม YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณส่วนทาง Facebook ฝากกดติดตามและกด See First เพื่อไม่พลาดความสนุกเหล่านี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอันดับที่สิบหยำฉาชนะเบสบอลแต่แบบโคตรอนาถเลยอีกหนึ่งฉากตอนเสริมในดราก้อนบอลซุปเปอร์ที่ทำล้อเลียนนะครับฉากการตายในตำนานของหยำฉาในดราก้อนบอลภาค Z โดยเป็นตอนเสริมนะครับที่นำหยำฉาเลยเนี่ยเป็นผู้นำทีมนะครับเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งกาจและฉมังมากๆในการเล่นเบสบอลทุกอย่างเนี่ยมันเกือบจะดีหมดแล้วนะครับเพราะหยำฉาเป็นผู้ที่ทำให้นะครับทีมของตนเองเป็นผู้ชนะนะครับแต่ตอนที่หยำฉานะครับเข้าเบสเลยเนี่ยมันเป็นฉากในตำนานนะครับล้อเลียนการตายของหยำฉาในดราก้อนบอลภาค Z นะครับเรียกได้ว่านะครับภาค Z เนี่ยตายอย่างอนาถแล้วนะครับในภาค super นะครับถึงแม้จะยังไม่ตายนะครับแต่เรียกได้ว่าตามมาหลอกหลอนนะครับจนถึงภาค super เลยอันดับที่เก้าหยำฉาแพ้กับแจ็คกี้ชุนแจ็คกี้ชุนคือผู้เฒ่าเต่าปลอมตัวมาเพื่อเข้าแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพอันที่จริงแล้วเนี่ยการที่หยำฉาแพ้กับแจ็คกี้ชุนหรือผู้เฒ่าเต่าปลอมตัวมาเนี่ยมันก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าสเกลพลังณตอนนั้นเลยเนี่ยแจ็คกี้ชุนนะครับมีพลังเนี่ยมากกว่าหยำฉาอย่างแน่นอนแต่การแพ้ของหยำฉาณตอนนั้นเลยเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็โคตรน่าอายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหยำฉาเนี่ยแพ้กับคนแก่อีกทั้งนะครับหยำฉานะครับแพ้เพราะการใช้ลมกระแทกนะครับของแจ็คกี้ชุนเพียงเท่านั้นเองอันดับที่แปดหยำฉาแพ้กับเชนหรือพระเจ้าปลอมตัวมาอันนี้นะครับก็เป็นกรณีเดียวกันนะครับที่เขาเนี่ยแพ้กับแจ็คกี้ชุนที่เป็นผู้เฒ่าเต่าปลอมตัวมาเพราะว่าพลังที่แท้จริงของหยำฉาแล้วเนี่ยมันก็น่าจะด้อยกว่านั่นแหละครับแต่สิ่งที่ทำให้นะครับหยำฉาเนี่ยโคตรน่าอับอายแล้วก็ถือว่าอนาถเลยนะครับเพราะว่าการต่อสู้ของเขาเลยเนี่ยถูกเชนนะครับโจมตีนะครับทำให้หยำฉาเนี่ยเป็นตัวตลกเลยนั่นแหละครับโอเคถ้าผมพูดเนี่ยมันก็คงไม่เข้าใจใช่ไหมงั้นไปดูภาพกันเลยดีกว่า คิดดูแล้วกันถ้าเป็นคุณเนี่ยไปต่อสู้และโดนแบบนี้แล้วก็คุณเนี่ยจะโคตรอายหรือเปล่า อันดับที่เจ็ดถูกเซลจูเนียร์กระทืบ อันนี้เนี่ยต้องพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยระดับพลังของหยำฉาเนี่ยการที่แพ้เซลจูเนียร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอีกเหมือนกันนะครับแต่ฉากที่พี่แกเนี่ยโดนกระทืบเนี่ยเป็นอะไรที่มันแบบโคตรน่าอับอายอีกเหมือนกันนะฮะมันเหมือนผู้ใหญ่คนนึงอ่ะที่ต่อสู้กับเด็กและถูกเด็กกระทืบไปครับมันเป็นภาพที่แบบโอ๊ยหยำฉาทำไมชีวิตเองมันน่าบัดซบขนาดนี้ขนาดไปฝึกวิชามาอย่างยาวนานนะครับแต่ก็ยังถูกกระทืบนะครับเรียกได้ว่าแทบไม่ได้ตอบโต้เซลจูเนียร์เลยจึงทำให้เราได้เห็นภาพน่ารักนะครับระหว่างหยำฉาปะทะกับเซลจูเนียร์ ก็นั่นแหละครับก็ไม่เคยเห็นใครนะครับถูกกระทืบแล้วเนี่ยแล้วน่าสงสารเนี่ยเท่าหยำฉามาก่อนเลยอันดับที่หกผู้เฒ่าเต่าได้ไปศึกประชันพลังแต่หยำฉาไม่ได้ไปอีกหนึ่งฉากฮ่าๆปนความน่าสงสารของหยำฉาในเมื่อดราก้อนบอลซุปเปอร์มีศึกประชันพลังกันโดยมีความเป็นความตายของคนในจักรวาลเลยเนี่ยมาเป็นเดิมพันซึ่งแน่นอนแหละครับว่าด้วยพลังแล้วเนี่ยหยำฉาเนี่ยมันสูงกว่าผู้เฒ่าเต่าอย่างแน่นอนแต่นะครับพวกโกคูดันไม่เลือกหยำฉาในการไปศึกประชันพลังนี่แหละครับอนิจจังของหยำฉาชีวิตแสนรันทดนะครับมีเพื่อนเพื่อนก็ไม่รักนะครับไม่พาไปแข่งขันด้วยทั้งที่พี่แกเนี่ยมีพลังมากกว่าผู้เฒ่าเต่าเสียอีกนะครับโดยในเรื่องก็มีการให้เหตุผลแหละครับว่าผู้เฒ่าเต่าเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่าหยำฉานะครับจึงเลือกนำผู้เฒ่าเต่าไปมากกว่าโคตรน่าสงสารเลยอันนี้เนี่ยต้องพูดตามตรงว่าผมเนี่ยทีมหยำฉานะครับทำไมไม่เอาหยำฉาไป อันดับที่ห้าถูกเทนชิงฮังกระทืบจนขาหักเลยอีกหนึ่งวีรกรรมวีรเวรนะครับเมื่อหยำฉาลงแข่งขันในศึกชิงเจ้ายุทธภพเมื่อไรนะครับเขาเนี่ยจะต้องมีความอับอายเนี่ยกลับมาอย่างสม่ำเสมอด้วยหยำฉานะครับเขาตั้งใจมากๆกับการเข้าแข่งขันนะครับในศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งนี้โดยหยำฉาเนี่ยได้ไปฝึกวิชาใหม่กับผู้เฒ่าเต่านะครับมีทั้งหมัดพายุเขี้ยวหมาป่านะครับเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยที่เรียกได้ว่าอัปเดตมาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและยังใช้พลังคลื่นเต่าได้ด้วยนะครับหลังจากที่ได้ไปฝึกนะครับกับผู้เฒ่าเต่าเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็คงเอาใจช่วยนะครับในการที่เขาเนี่ยจะสามารถผ่านเข้ารอบได้สักทีแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหยำฉานะครับต้องมาปะทะกับเทนชิงฮังและเขานะครับใส่พลังคลื่นเต่าใส่เทนชิงฮังเทนชิงฮังสามารถตอบโต้กลับมาได้โดยการสะท้อนกลับมาจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหยำฉานะครับถูกเทนชิงฮังกระทืบจนขาหักนะครับแล้วก็นอนสลบลงไปนะครับคาสนามเรียกได้ว่าพี่แกนะครับยังมั่นคงในความน่าอับอายนะครับในศึกชิงเจ้ายุทธภพอันดับที่สี่หยำฉาอยากจะลองเข้าไปฝึกในห้องแรงโน้มถ่วงอันนี้เนี่ยหยำฉาไม่ทำให้พวกเราขำครับแต่ทำให้พวกเราเนี่ยสมเพชในตัวพี่แกมากๆในตอนนั้นด้วยหยำฉาเนี่ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เบจิต้าเนี่ยไม่รู้บ้างเลยโดยพี่แกนะครับแอบมองนะครับเบจิต้าเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับและพี่แกเนี่ยก็อยากจะลองของเลยครับว่าการฝึกเนี่ยจะเป็นเยี่ยงไร ซึ่งพี่แกนะครับก็เข้าไปในห้องแรงโน้มถ่วงนะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับเหมือนกับว่าหยำฉานะครับถูกธรณีสูบเข้าไปเลยแหละครับพอพี่แกนะครับแค่จะเดินไปเนี่ยยังลำบากเลยนะครับจนพี่แกนะครับต้องคลานเข้าไปเพื่อปิดเครื่องนะครับเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าพี่แกทำไมมันน่าสงสารขนาดนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งสงสารหยำฉาเพียงเท่านี้ข้อต่อไปเนี่ยมันจะโคตรน่าสงสารกว่านี้เยอะเลยอันดับที่สามหยำฉาถูกแย่งแฟนโอเคแหละครับถึงแม้ทรังเนี่ยจะบอกว่าการแยกทางกันระหว่างบลูม่าเนี่ยกับหยำฉาเลยเนี่ยก็คือหยำฉาเจ้าชู้จนบลูม่าเนี่ยต้องเลิกกับหยำฉาไปแต่ก็แน่นอนแหละครับพวกเราเนี่ยฟังความข้างเดียวจากบลูม่านะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบลูม่าคงไม่บอกลูกตัวเองแหละครับว่าเออพอดีเนี่ยแม่เนี่ยชอบเบจิต้ามากกว่าเบจิต้าเขาดูเท่เขาดูแข็งแกร่งกว่าแม่ก็เลยเลือกเบจิต้ามากกว่าหยำฉานะลูกไม่มีทางครับบลูม่าเนี่ยจะบอกลูกแบบนั้นอย่างแน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็บลูม่านะครับจากที่เป็นแฟนหยำฉาเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงหยำฉาในทันทีนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็พอเข้าใจได้แหละครับการที่เขาเนี่ยเลือกคนใหม่นะครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมครับทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกนะครับแต่แน่นอนชีวิตของหยำฉานะครับมันน่าสงสารมากๆเลยจากเป็นหนูนะครับตกถังข้าวสารนะครับมีเมียนะโคตรรวยที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลนะครับแต่เขานะครับกลับต้องเลิกกับบลูม่านะครับเพราะเจ้าชายเบจิต้าที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้อันดับที่สองหยำฉาถูกดอกเตอร์เกโร่กระทืบเรียกได้ว่าน่าสงสารโคตรๆเลยหลังจากที่ทรังเด็กหนุ่มจากอนาคตนะครับนั่ง time machine มาเพื่อบอกเลยครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคตนะครับทุกคนเนี่ยต่างไปฝึกกันอย่างหนักเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าหยำฉาก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าหยำฉานะครับเขาเนี่ยอุตส่าห์ไปฝึกมาตั้งนานนะครับแต่เขามีหน้าที่เพียงแค่นะครับทำให้คนรู้ว่าเออดรเกโร่เนี่ยมันเก่งนะโดยเขานะครับถูกแทงทะลุตัวไปเรียกได้ว่ามันน่าสงสารจริงๆนะสำหรับการฝึกของพี่หยำฉาเขาจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหยำฉานะครับมีประโยชน์เพียงแค่นะครับพาโกคูเนี่ยไปรักษาโรคหัวใจที่บ้านนะครับจริงๆมันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าถ้าหยำฉาไม่พาไปแล้วเนี่ยโกคูตายไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คงจะมาลายหายไปในทันทีอันดับที่หนึ่งตลอดกาลในใจแฟนๆดราก้อนบอลหยำฉาถูกซาไบแมนฆ่าตายอีกหนึ่งฉากโคตรตำนานในเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่เป็นมีมนะครับล้อเลียนจนมาถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่านะครับถ้าหยำฉาเนี่ยเป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยพี่แกนะครับก็คงไม่กล้าเดินตามท้องถนนแน่นอนเพราะว่าหลายคนนะครับนำมุกนี้เนี่ยมาล้อเลียนอยู่เสมอมาด้วยหยำฉานะครับจะต้องปะทะกับซาไบแมนนะครับที่เบจิต้ากับน้าป่าเนี่ยทำการปลุกเสกขึ้นมาซึ่งก่อนสู้นะครับพี่แกเนี่ยก็โม้อย่างดิบดีเลยแหละครับว่าพี่แกเนี่ยโหดสัตว์รัสเซียนะครับในการปะทะกับเจ้าซาไบแมนอย่างแน่นอนแต่ในท้ายที่สุดนะครับพี่แกนะครับต้องตายไปนะครับจากการระเบิดตัวเองของซาไบแมนและนอนตายอย่างอนาถและนี่แหละครับก็คือท่าตายในตำนานนะครับตลอดกาลเท่าที่ดราก้อนบอลเนี่ยเคยมีมานะครับด้วยบรานุภาพของพี่แกนะครับจากฉากตายแสนเศร้านะครับกลายเป็นฉากที่ฮาที่สุดนะครับในเรื่องดราก้อนบอลได้เรียกได้ว่านะครับด้วยบุญบารมีของพี่แกนะครับจนทำให้พี่แกนะครับกลายเป็นนะครับสุดยอดมีมที่สุดแล้วในเรื่องดราก้อนบอล ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สิบ อันดับฉากน่าอับอายของหยำฉา ก็จัดทำมานะครับเพื่อเป็นการหยอกหยำฉาเท่านั้นแหละครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนนะครับต้องรักตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับเพราะเป็นตัวละครเนี่ยที่มาแบบว่าเริ่มต้นจากจุดที่มันน่ารักนะครับเป็นผู้ชายนะครับที่แพ้ทางผู้หญิงนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขานะครับกลายเป็นคาสโนวานะครับเส้นทางชีวิตแกนะครับเป็นตัวโจ๊กตลอดกาลดราก้อนบอลของจริงนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนหยำฉานะครับยังมีฉากน่าอับอายนะครับหรือว่าฉากฮาๆอย่างนี้ของพี่แกเนี่ยอีกเยอะเลย เพื่อนๆนะครับลองจัดอันดับมาแล้วกันนะครับสำหรับสามอันดับฉากน่าอับอายของหยำฉานะครับซึ่งผมเชื่อแหละครับว่าทุกคนนะครับจะต้องมีฉากน่าอับอายของหยำฉาเนี่ยสามอันดับในดวงใจเลยเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยมีฉากน่าอับอายของหยำฉาเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับแน่นอนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและอยากจะดูคลิปอะไรหรือแบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับฟิกเกอร์โมเดลดราก้อนบอลของแท้ในนั้นด้วยฝากกดติดตามด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ